ไม่ว่าท่านอาจารย์จะชอบหรือไม่ ข้าชอบอาจารย์มากที่สุด นางกำลังสับสนหลังจากรับพลังจากสุราวิญญาณงั้นหรือ ใจเย็นๆก่อน ไม่ ข้าไม่ต้องการ ข้าไม่ต้องการที่จะสงบสติ ข้าต้องการท่าน เด็กคนนี้หลังจากเข้าสู่ขอบเขตสุริวิญญาณ ความแข็งแกร่งของนางก็เพิ่มขึ้นอีกแล้ว ท่านอาจารย์ ข้าจะตั้งใจฝึกปรือให้มาก ด้วยวิธีนี้ท่านอาจารย์จะได้ไม่ต้องอยู่เพียงลำพังอีกต่อไป เด็กโง่ ปวดหัวจัง พลังของสุราวิญญาณแรงเกินไป ข้า มาจบสิ้นแล้ว เมื่อวานข้าทำอะไรลงไปกับท่านอาจารย์โดยไม่รู้ตัว มันช่างน่าอับอายเหลือเกิน กินซะ ทำอย่างไรดี ข้าจะออกไปเจอหน้าท่านอาจารย์ได้อย่างไร ตื่นแล้วหรือ มานี่สิ ท่านอาจารย์ มีอะไรจะพูดกับข้างั้นหรือ ท่านอาจารย์ดูเหมือนว่าเมื่อคืนข้าจะทำเกินเลยกับท่านอาจารย์ ข้ายินดีที่จะถูกลงโทษแต่ได้โปรดอย่าโกรธข้าเลย เมื่อคืนงั้นหรือ เจ้าสมควรโดนลงโทษจริงๆ จบสิ้นแล้ว แรงกดดันนี้ ท่านอาจารย์จะต้องโกรธมากเป็นแน่ โอ้ย หากพลังขอบเขตของเจ้ายังไม่เพียงพอ อย่าได้ดื่มสุราวิญญาณจนมากเกินไป มันไม่ส่งผลดีกับการฝึกปรือของเจ้าเข้าใจหรือไม่ ข้าเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ดีจริงๆที่ท่านอาจารย์ไม่ถือสา เตรียมตัวให้พร้อม เจ้าจะต้องไปที่สำนักต้าหลัว สำนักต้าหลัว ภายใน3 วัน เจ้าต้องได้รับโชคฉีทั้งหมดของโลกจักรพรรดิมนุษย์ และสำนักต้าหลัวก็เป็นหนึ่งในนั้น ทราบแล้ว สำนักต้าหลัว ภูเขาฟูหลิน ภูเขาฟูหลินมีลมปราณมากกว่าที่คิดไว้ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้ามาสำนักต้าหลัว หยุด พวกเจ้าเป็นผู้ใด หาญกล้าอย่างไรถึงมาบุกสำนักต้าหลัว ท่านอาจารย์เราควรปล่อยให้พวกเขารายงานหรือไม่ ดูเหมือนว่าการบุกรุกเข้าไปในสำนักจะไม่เป็นการดี นั่นมันชักช้าเกินไป แต่ไม่นานมานี้ผู้นำของพวกเขา มันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นวิถีแห่งเวทอย่างนั้นหรือ ไม่ ลมปราณนี้